ฝั่งน้ำเงินนะชนะไปด้วยคะแนนสามต่อสองครับในการโหวตครับ
ครับเท่าที่ดูก็คือน้ำเงินจะเป็นฝ่ายลุกไล่เป็นส่วนใหญ่ออกอาวุธเยอะกว่านะฮะ
ใช่ครับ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 มีโอกาสทำคะแนนนะครับง่ายๆเมื่อกี้มีสองจังหวะที่เขามีโอกาสได้แต้มแต่ว่าเขายังไม่สุดนั่นเองนะ
ครับ
โอเคครับคู่ต่อไปครับรอบชิงชนะเลิศครับนะฮะประเภทต่อสู้นะครับบุคคลชายนะครับ รุ่นอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีนะครับเป็นการพบกันระหว่างวรกฤต จันทร์ช้างครับโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมพบกับภากรประพันธ์โรงเรียนกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีเจอกันอีกแล้วครับสองทีมนี้นะฮะ
ครับ เอาละครับ
เจอกันหลายรุ่นมากครับ
วรชาตินั้นสีแดงครับภากรสีน้ำเงินครับ
โดนไหมครับโดนไปก่อนครับลูกนี้โอ้โหหาจังหวะที่ระยะของวรกฤตเข้าไปใกล้เกินไปครับ โดนทางภากรนะครับ ยิงหมัดหน้านำไปก่อนหนึ่งคะแนน โอ้ครับวรกฤตถ้าเร่งเกินไปอาจจะเสียทรงเสียรูปแล้วก็โดนแต้มได้อีกนะครับ
ครับ
ต้องละเอียดครับเหลือเวลาเยอะเลย
นี่ครับขยับเข้าไปใกล้ๆ
ถากไปครับถากไปครับถากไปโอ้ นักกีฬาอยากจะได้คะแนนกลับมาเร็วๆนะครับแต่ว่าความจริงแล้วมีเวลาเหลือเยอะครับค่อยๆหาดีกว่า ประมาทไม่ได้คู่ต่อสู้ก็มีอาวุธ พร้อมตอบโต้อยู่ครับ ฝั่งนั้นเคลียร์ครับฝั่งน้ำเงินเคลียร์ ภากรเคลียร์เล่นดู ได้ไหมไม่ได้ทาครับทา
โอ้โห้
โอ เกือบครับไหมไหมตัวไหมโอ้โหกรรมการสั่งหยุดไปแล้วครับตรงนี้
ลูกเมื่อสักครู่ถ้ากรรมการไม่สั่งหยุดนี่การทำให้ครับคู่ต่อสู้ล้มนี่ได้ได้คะแนนใช่ไหมครับ
อาจจะมีโอกาสใช่อาจจะมีโอกาสได้คะแนนครับคือล้มแล้วต้องทำคะแนนด้วยครับ
ครับ ครับ
ต่อยหรือเตะก็ได้ครับ ได้ไหมลูกนี้น่าจะได้นะเต็มเต็มท้องครับโอ้ยกมาหนึ่งธงไหมฮะ อ่าได้สองธงครับได้ไปครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ
สองธงครับ หนึ่งเท่ากันครับ ภากรถอยแล้วรอจังหวะครับอ่า
ภากรนี่ลีลาใช้ได้ครับออกซ้ายออกขวาไม่นิ่งเลยนะฮะจังหวะ ได้ไหมลูกนี้ ยังโอ้โหพยายามจะขึ้นหัวครับ ทางฝั่งแดงวรกฤตเจ็บตาหรือเปล่าครับเหมือนจะโดนนิ้วมือจิ้มไปที่ตาครับ ภากรนี่ก็โค้ชสั่งเลยครับตอนนี้ บวกได้บวก อ่าจังหวะ
อืม
ออกสนามครับ วรกฤตเหมือนจะกดดันนะครับเพราะแต้มมีเซนชุยหนึ่งคะแนน
เอาแล้วครับ
ออกสนามไปนะครับสีน้ำเงินเมื่อกี้นะครับภากร ที่ผมได้เรียนตอนเริ่มต้นนะครับบอกว่าความเครียดของเกมคาราเต้มันมีเยอะครับเนื่องจากพลาดจังหวะไม่ได้เลยแล้วอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันไม่มีโอกาสแก้เกมเลยใช่ไหมครับสำหรับการลงมา
ครับ ครับ
ท้องไหมครับลูกนี้ดักท้องได้ครับภากร
น้ำเงินดักท้องได้
สวยงามครับลูกนี้ ตามโค้ชสั่งเลยเขาบอกบวกได้บวกนะฮะ วรกฤตคำเป้าไม่เจอครับลูกนี้ สิบสี่วิครับ วรกฤตพยายามจะเตะเพื่อสองคะแนนนะครับเพราะว่าคะแนนเดียวเขาไม่เพียงพอแต่ว่าการเตะเยอะๆก็อาจจะไม่ได้คะแนนแถมยังเสียแต้มได้นะครับเพราะว่าเปิดช่อง
ทางผู้ฝึกสอนของ
ตั้งเตือนแล้วครับตั้งเตือน
อุบล
อุบลดึงครับดึงฮะลูกนี้ เซนชูหายด้วยครับเอานี่มีโอกาสเลยครับคนนี้หนึ่งคะแนนได้อยู่ครับ
น่าแล้วครับ
โอ้โหนี่พลิกเกมได้เลยครับเนี่ย อ๋อไม่ใช่ครับมันเป็นข้ามขั้นไม่ได้ครับถ้าเป็นกรณีนี้ กรรมการเช็คความถูกต้องอยู่ครับ
ครับ ยังได้เซนชูใช่ไหมอาจารย์
อย่างเดียวครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับกรรมการขอเช็คความถูกต้องครับ
ครับ
เนื่องจากเป็นการสิบห้าวิสุดท้ายนะครับถ้า ถ้ากรณีนี้ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว เนี่ย มันเป็นกรณีไม่เหมือนกันครับถ้าเป็นกรณีจับเลยเนี่ยจะโดนอีกแบบหนึ่งครับกรณีนี้คือการที่กรรมการสั่งให้วาการาเตะคือแยกออกแล้วก็นักกีฬาไปทำอาวุธนะครับจะไม่มีการข้ามขั้นไปสู่ขั้นที่สามครับ
ครับ ครับ
ครับ
โอ้โห ได้ไหม ยังไม่ได้ครับ
โอ้โหวรกฤตพลาดท่าครับโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้วรกฤตพลาดท่ากับภากรประพันธ์ไปครับสองต่อหนึ่งคะแนนครับ
อ่า <chuckles> เอ่อปรากฏว่าภากรประพันธ์นะฮะ
ฝั่งน้ำเงินชนะไป
โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ฝ่ายน้ำเงินชนะไป สองต่อหนึ่ง ครับ วร วรกฤตต้องครองเหรียญเงินแทนครับ วรกฤตจันทร์ช่างครับ จากโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมครับนี่
เสียลูกแรกเร็วไปหน่อยครับ ท้องมาได้แล้วนะสวยๆนะครับแต่ไม่ทำเหมือนเดิมครับโฟกัสเป้าไม่ได้นะครับเนี่ยลูกที่สวยอย่างนี้คนทำอีกฮะ
ครับ
ไม่ทันต่อยโดนต่อยแทนครับ
<laughs>
<laughs> โจมตีไปแล้วนะครับดักเคาน์เตอร์ท้อง ลูกนี้น่าจะได้ครับแต่ว่ายังความชัดเจนยังไม่มีนะฮะ
จังหวัดอุบลราชธานีพบกับฝ่ายน้ำเงิน